ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา ทีมนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชานุมานค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ในการจัดเตรียมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีในแปลงของคุณแม่มาลาพรผิวทองนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมอยู่ สี่ กิจกรรมหลักๆของเราคือ การหนึ่งการทำน้ำ น้ำหมักชีวภาพนะคะ ก็คือจะเตรียมพวกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น อ่า ถ้วย พวกน้ำหมักแล้วก็พวกวัสดุที่เป็นถังน้ำนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่อมาคือการห่มดิน การห่มดินเราก็จะเตรียมพวกฟางนะคะ ที่ใช้เป็นเป็นอุปกรณ์เป็นวัสดุหลักนะคะ การปลูกต้นไม้นะคะปลูกต้นไม้เราก็จะมาเตรียมดินดูพื้นที่ที่จะใช้ในการปลูก แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็คือการหาอยู่หากินนะคะ ก็จะมาดูดูทรัพยากรในพื้นที่นะคะ ว่าเพียงพอหรือเปล่า ค่ะ เราไปดูขั้นตอนการเตรียมงานกันเลยค่ะ
นะครับสำหรับตอนนี้นะครับพี่โซเราก็จะ
ใช่
ไปนะครับ ในแปลงนะครับที่เราจะเอากิจกรรมก็คือ กิจกรรมแต่ละกิจกรรมเราก็จะมีการเตรียมในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในเรื่องของความพร้อมต่างๆนะครับก็ตอนนี้นะครับที่เราอยู่ก็จะเป็นแปลงของแม่มาลาพรผิวทองที่ได้บอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับก็จะมีพี่ๆนะครับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของเราก็มีการจัดเตรียมนะครับอุปกรณ์ที่จะลงมาขุดไว้เพราะว่าในการเอากิจกรรมมื้อสามัคคีวันนี้นะครับพี่โซ
อุปกรณ์ ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าจะเป็นจะมีแค่นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบแล้วก็ทางครัวเรือนต้นแบบก็ยังมีเครือข่ายนะครับที่เข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชานุมานนะครับก็จะมีในส่วนของ ตำรวจนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็มีคุณครูแล้วก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับและอีก
ค่ะ
ก็ยังมีในส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะเอามื้อสามัคคีก็จะเป็นในส่วนของอ่าครัวเรือนนะครับ
อ่า
ต้นแบบนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมโคกหนองนาโมเดลจำนวน ยี่สิบเอ็ด แปลงนะครับ ในส่วนนี้ก็ถ้าใครที่ว่างนะครับ ก็สามารถที่จะมาร่วมนะครับในการเอากิจกรรมในครั้งนี้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับบรรยากาศที่จะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ว่าการปฏิบัติของเราจะเป็นในลักษณะอย่างไรครับ ไปติดตามกันเลยครับ
ไปกันเลย
ครับเราก็เอาอุปกรณ์นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ในการขุดนะครับ เป็นเสียมนะครับ ก็จะครับ อุปกรณ์พวกนี้เราจะเอามาใช้ทำกิจกรรมอะไรครับ
จะมีอยู่สองอย่างนะคะก็คือปลูกข้าวโพดกับเตรียมดินในการปลูกไม้ห้าระดับค่ะ
ครับผม นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเอามานี่ครับ ก็จะเอาไว้ใช้ในการขุดนะครับ ที่จะทำกิจกรรมปลูกข้าวโพด และบริเวณตรงนี้นะครับ เราจะเอาไว้ปลูกต้นไม้ห้าระดับนะครับ ที่จะเตรียมไว้ให้ทางผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
พี่พี่บ่เป็นคนคนไหวเอายังมาตามบทเลยเดี๋ยวผมจะเอานั่น
กี้เราก็จะได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่นักนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของอำเภอชนมานในการลงพื้นที่ทำกิจกรรมนะคะการเตรียมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีในพื้นที่ของคุณแม่มาลาพรมาลาพรผิวทองกันนะคะก็จะเห็นในเรื่องของการเตรียมวัสดุอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้นนะคะซึ่งในการจัดกิจกรรมซึ่งในการลงพื้นที่วันนี้ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่ก็จะเป็นในเรื่องของวันพรุ่งนี้ที่เราจะมีการจัดเตรียมพื้นที่ให้พร้อมมากกว่านี้สำหรับยังไงแล้วก็ให้ทุกท่านติดตามในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ